สวยทีเดียว นะสวยทีเดียวรุ่นเปิดตาเปิดดวง นะเปิดตาเปิดดวงรุ่นแจ้งเกิดนะ นะของนะปั่นกระแสพระเครื่องที่เขาทำนะ นะปั่นกระแสพระเครื่องนะครับ นะรุ่นนี้เนี่ยเขาออกแบบได้สวยทีเดียวนะฮะนะสวยทีเดียวเดี๋ยวมาดูหน่อยนะครับผมมีรูปให้ดูด้วยนี่ฮะ นะเป็นพระเปิดตาน่าจะเป็นน่าจะเป็นรุ่นแรกๆนะฮะเพราะส่วนใหญ่นี่จะเป็นพระปิดตาแต่นี่เป็นพระเปิดตาคือแต่ก็ก็ก็ไม่เชิงไม่เชิงแบบเอามือออกนะก็มือยังปิดอยู่แต่ว่าจะเห็นลูกตาอยู่เป็นพระเปิดตานะครับพระเปิดตารุ่นนี้เนี่ยเป็นของ นะหลวงปู่สมบุญวัดลำพันบอง ซึ่งเป็นรุ่นนะรุ่นแรกนะที่ออกแบบอย่างนี้นะครับหลวงปู่สมบุญวัดลำพันบองนะครับ นะสวยนะเขาออกแบบได้สวยแล้วเก็บรายละเอียดได้ดีฮะนี่ฮะ นะเก็บรายละเอียดได้ดีมีความ นะมีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง นะอย่างนี้คือฉีกรูปแบบเดิมๆฮะแล้วก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ แล้วเป็นของนะหลวงปู่สมบุญวัดลำพันบองซึ่งเป็นเกจิอาวุโสอายุร้อยสองปี รุ่นราวคราวเดียวกับหลวงปู่พัด วัดห้วยด้วนหรือวัดทานทหาร นะครับรุ่นราวคราวเดียวกันนะ นะนี่นะแล้วตอนนี้เนี่ยนะครับหลวงปู่สมบุญวัดลำพันบองเนี่ยกระแสมาดีมากนะครับลูกศิษย์ลูกหาไปหาท่านเยอะแล้วก็มีการนะนิมนต์นะปลุกเสกวัตถุมงคลโดยเฉพาะที่สุพรรณเนี่ย เวลามีงานที่สุพรรณจะนิมนต์หลวงปู่สมบุญวัดลำพันบองก็ถือว่าเป็นเกจิอาวุโสของสุพรรณนะ นะสุพรรณก่อนนั้นก็ยังมีเกจิอาวุโสหลวงปู่นิ่มนะวัดพุทธมงคลแต่นั่นเก้าสิบกว่านะอายุยังน้อยกว่าสมนาหลวงปู่สมบุญวัดลำพันบองนะครับนะถ้าพูดถึงเกจิตอนนี้ที่สุพรรณเนี่ยก็มีหลวงปู่สมบุญวัดลำพันบองนี่แหละที่ท่านอาวุโสหน่อยนะครับแล้วก็มี นะมีเรื่องราวอะไรที่ให้ได้ติดตามวัตถุมงคลของท่านนะหลายอย่างทีเดียวนะครับมีคนเอาไปใช้แล้วก็ประสบความสำเร็จอะไรกันมากมายนะครับหลวงปู่สมบุญวัดลำพันบองนะรุ่นนี้นะทาง นะคุณปั่นกระแสพระเครื่องเนี่ยนะได้พยายามนะออกแบบนะให้มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับแล้วก็โดดเด่นมากๆนะครับโดดเด่นมากๆด้านข้างเนี่ยเราจะเห็นลวดลายนะครับนะริ้วจีวรโอ้โห นะคมชัดมากเลย นะคมชัดมากพระปิดตาเปิดดวง นะแจ้งเกิดหลวงหลวงพ่อสมบุญปิยธรรมโมวัดลำพันบองสุพรรณบุรีนะบางนะบางคนก็เรียกหลวงพ่อบางคนเรียกหลวงปู่นะครับนะวัดลำพันบองนะครับเนี่ยฮะ นะการการเก็บรายละเอียดเนี่ยเก็บรายละเอียดลงรายละเอียดนี่ดีมากเลยสวย นะอย่างนะผมเห็นเขามีแบบสองแบบนะ นะด้านหลังเนี่ยเป็นอักขระยันต์แบบเนี้ยนะครับแล้วก็เป็นเป็นมือฮะ นะเป็นมือนะครับเนี่ยเป็นมือเป็นดวงเนี่ยนะฮะเนี่ยนะครับด้านหลัง นะสงสัยว่าจะด้านหลังจะมีสองแบบนะฮะแต่ผมยังไม่ได้เห็นองค์จริงนะแต่เห็นรูปเนี่ยสวยมาก นะเห็นรูปแล้วสวยมากนะครับนี่ฮะ นะทีมงานปั่นกระแสพระเครื่อง นะฮะเขาชื่อปั่นนะครับเขาไม่ได้มาปั่นนะนะเขาชื่อปั่นกระแสนะพระเครื่องเนี่ยฮะสวย นะหลวงปู่สมบุญวัดลำพันบองนะเกจิอาวุโสซึ่งผมเอาประวัติของหลวงปู่สมบุญเนี่ยมาพูดให้ท่านฟังหลายครั้งหลายหนแล้วนะครับนะหลวงปู่สมบุญนะฮะนี่ฮะ ก็เป็นเกจิอีกองค์หนึ่งที่น่านะน่าจับตามองนะน่าจับตามองทีเดียวนะครับในสายสุพรรณฮะ นะถ้าตอนนี้เนี่ยผมบอกนะว่า บางครั้งเนี่ยนะบางครั้งคนที่เล่นวัตถุมงคลเล่นหาวัตถุมงคลเนี่ยนะ นะเป็นจังหวะด้วยนะ นะบางทีเป็นจังหวะด้วยนะอย่างหลวงปู่นิ่มอ่ะ หลวงปู่นิ่มเนี่ยท่านดังมาตั้งนานนะ แต่วัตถุมงคลท่านมาขึ้นจริงๆเนี่ยนะมาโอ้ฮอตจริงๆเนี่ย ปีที่นะ ก่อนฉลองนะวันคล้ายวันเกิดของท่านน่ะ แล้วพอฉลองหลังจากนั้นมาโอ้โหกระแสท่านดีมากเลยแต่ปรากฏว่า นะท่านมาละสังขารไปก่อนนะ มีคนนะขออนุญาตจัดสร้างวัตถุมงคลของท่านเยอะมากเลยนะหลวงปู่นิ่มอ่ะ นะก็ผมว่าน่าจะเนี่ยฮะจังหวะ นะมีโอกาสนะครับมีโอกาสอย่างหลวงปู่สมบุญวัดลำพันบองเนี่ย นะน่าสนใจนะน่าเก็บนะครับน่าเก็บนะฮะ ก็เป็นเกจิที่ มีโอกาสเหมือนกันแต่ตอนนี้เนี่ยผมบอกนะว่าการเล่นหาวัตถุมงคลใหม่เนี่ย เขาเล่นกันเป็นกลุ่มนะอันนี้เราก็ต้องยอมรับนะ ว่าเขาเล่นกันเป็นกลุ่มนะ นะเล่นกันเป็นกลุ่มแต่ว่าถ้าคนที่เขาศรัทธาเนี่ย นะจะเก็บนะจะเก็บอันนี้น่าสนใจเก็บได้ นะถ้าจะเก็บนะครับเนี่ย นะพระปิดตานะเป็นพระเปิดตานะครับนะพระเปิดตานี่นี่ด้านหลังเห็นไหม นะด้านหลังเนี่ยเขาเป็นอย่างนี้ นะด้านหลังฮะ นี่ ด้านบนเขาเขียนไว้แจ้งเกิดแล้วเป็นมือเนี่ยนะฮะนะเป็น นะนี่ แล้วก็ด้านหลังเป็นอย่างนี้มีสองแบบนะนะมีสองแบบเนี่ยฮะ โอ้ไม่ใช่สองสิ มาด้านหลังมีอีกนี่นี่ก็อีกแบบหนึ่งฮะนั่นเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่าว่าว่ามีด้านหลังมีกี่แบบนะเนี่ยแต่ผมเห็นเนี่ยอันนี้นะนี่เท่ากับสามแบบแล้วนะเนี่ยนะด้านหลังฮะ ด้านหลังเท่ากับสามแบบแล้วนะโอ้ยไม่ใช่สามแล้วสินะหรือสามนะสามแต่ว่าเขาลงสีฮะนะเห็นมาสามแบบแล้ว นะสามแบบแล้ว นะนี่คือนะ “พระเปิดตา”เปิดดวงรุ่นแจ้งเกิด ของหลวงปู่สมบุญวัดลำพันบองสุพรรณจัดสร้างโดยทีมงานปั่นกระแสพระเครื่อง นะน่าสนใจนะนะท่านก็ลองติดตามดูแล้วกันนะครับ